Knowledge Management กระบวนการจัดการความรู้นะครับ กระบวนการจัดการความรู้ หมายถึงเป็นกระบวนการที่จะช่วยให้เกิด พัฒนาการของความรู้ หรือการจัดการความรู้ที่จะเกิดขึ้นภายในองค์กร มีทั้งหมด เจ็ด ขั้นตอน หนึ่ง การบ่งชี้ความรู้ Knowledge Identification หมายถึง เป็นการพิจารณาว่าองค์กรมีวิสัยทัศน์ พันธกิจ ยุทธศาสตร์ เป้าหมายคืออะไร เพื่อให้บรรลุเป้าหมายต้องใช้อะไร ปัจจุบันมีความรู้อะไรบ้าง อยู่ในรูปแบบใด และอยู่ที่ใคร สอง การสร้างและแสวงหาความรู้ Knowledge Creation and Acquisition หมายถึง เป็นการสร้างแสวงหา รวบรวมความรู้ทั้งภายในหรือภายนอก รักษาความรู้เดิม แยกความรู้ที่ใช้ไม่ได้แล้วออกไป สาม การจัดความรู้ให้เป็นระบบ Knowledge Organization หมายถึง เป็นการกำหนดโครงสร้างความรู้ แบ่งชนิดประเภท เพื่อให้สืบค้น เรียกคืน และใช้งานได้ง่าย สี่ การประมวลและกลั่นกรองความรู้ Knowledge Codification and Refinement หมายถึง เป็นการปรับปรุงรูปแบบเอกสารให้เป็นมาตรฐาน ใช้ภาษาเดียวกัน ปรับปรุงเนื้อหา ให้ครบถ้วนสมบูรณ์ ห้า การเข้าถึงความรู้ Knowledge Access หมายถึง เป็นการทำให้ผู้ใช้ความรู้ เข้าถึงความรู้ที่ต้องการได้ง่ายและสะดวก เช่น ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือ ไอ ที เว็บบอร์ด บอร์ดประชาสัมพันธ์ เป็นต้น หก การแบ่งปันแลกเปลี่ยนความรู้ Knowledge Sharing หมายถึง เป็นการแบ่งปันสามารถทำได้หลายวิธีการ โดยกรณีที่เป็นความรู้ชัดแจ้ง Explicit Knowledge อาจจะทำเป็นเอกสารฐานความรู้เทคโนโลยีสารสนเทศ หรือกรณีที่เป็นความรู้ฝังลึก Tacit Knowledge จัดทำเป็นระบบทีมข้ามสายงาน กิจกรรมกลุ่มคุณภาพ และนวัตกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ ระบบพี่เลี้ยง การสับเปลี่ยนงาน การยืมตัว เวทีแลกเปลี่ยนความรู้เป็นต้น และ เจ็ด การเรียนรู้ Learning หมายถึง เป็นการนำความรู้มาใช้ประโยชน์ในการตัดสินใจ แก้ปัญหาและทำให้เป็นส่วนหนึ่งของงาน เช่น เกิดระบบการเรียนรู้จากการสร้างองค์ความรู้ การนำความรู้นั้นไปใช้เกิดการเรียนรู้ และประสบการณ์ใหม่ และหมุนเวียนต่อไปอย่างต่อเนื่อง